CORO FIELD สวนผึ้งราชบุรี เป็นคาเฟ่ฟาร์มเมลอนริมทางที่คนที่จะไปสวนผึ้งเนี่ยจะต้องผ่าน เป็นฟาร์มที่แบบน่ารัก วิวดี วันที่ไปเนี่ย เอ่อ เป็นช่วงที่อากาศเย็น ดู ดู ดูวิวสิ แบบเก้าอี้ใต้ต้นไม้ แล้วก็ข้างหลังเป็นภูเขา มันแบบ มัน มันสวยมากอะ คือเขาเป็นทั้งร้านอาหารนะ เป็น อ่า ฟาร์มเมลอน อะไรพวกเนี้ย แล้วก็ฟาร์มผัก แล้วก็เป็นสวนดอกไม้ อันนี้เราถ่ายบนชั้นสองของเขา ถ่ายไปก็จะเห็นภูเขา อ่า สวนผึ้งนะ แล้วก็เห็นต้นไม้ เห็นอะไร คือสวนผึ้งเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าภูเขามันเยอะ เพราะว่ามันแบบเป็นเทือกเขาใหญ่ที่ติดกับ อ่า ประเทศเพื่อนบ้าน ตัว อ่า คาเฟ่เนี่ย ฟาร์มเนี่ย แบบสามารถเดินเข้าไปดูได้ ไม่ ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไร เราก็เดินดูตั้งแต่ อ่า ฟาร์มผักนะ แล้วก็สวนดอกไม้ โอ้โห คอสมอสแบบว่าเยอะมาก ช่วงที่ไปเนี่ย คือเราไปที่เนี่ย ก็เวลาเราไปสวนผึ้งเราก็จะ เราก็จะไปที่นี่ เอ่อ แวะตลอด เขาก็จะเปลี่ยนไอ้ตัวดอกไม้เนี่ย สวนดอกไม้เนี่ยไปเรื่อยๆ ช่วงที่เราไปเนี่ยเป็นช่วงคอสมอสอยู่ช่วงหนึ่ง และอีกช่วงหนึ่งจะเป็นเหมือนดอก ดอกอื่นน่ะ เราไม่แน่ใจ แต่ แต่เราถ่ายตอนช่วง อ่า ดอกคอสมอสเยอะมาก เพราะเราชอบ เขาก็จะปลูก แล้วก็เขาก็จะมีแบบว่าแบบเป็นทาง แล้วก็เป็นสแลนใช่ป่ะ แล้วก็จะมีคำพูดอ่ะ เป็นกระจกอ่ะ เรียงตกแต่งแบบว่าตามสวน ตามแบบเป็นทางสวนของสวนดอกไม้อ่ะ โอ้โห แบบว่าชิลมากเลย อ่า เราก็ถ่ายวิดีโอเยอะมากอ่ะ คือแบบเนี้ยก็จะปลูกอย่างเงี้ยนะ แล้วก็อุ๊ย แต่คำนี้คำนั้นแบบว่า คือเขาก็จะมีแบบเป็นคำแบบไล่ยาว ไม่เล็กนะ คือเดินแบบ อุ๊ย คือแบบชอบมากเลย อยากปลูกได้เงี้ย คือคอสมอสมันชอบแดดไง แล้วแบบว่าไปช่วงที่แบบว่าอากาศเย็นน่ะ แล้วเขาก็จะมีบึงข้างหลังนะ แล้วก็ต้นไม้ใหญ่ แล้วก็แบบมีที่นั่ง outdoor indoor อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มี เอ่อ ฟาร์มเมลอนที่สามารถเข้าไปดูได้ ก็เนี่ยดูสิแบบ คือเขาจะปลูกเยอะแบบยาวอ่ะ คือเราไปอ่ะ เราไปช่วงที่มันอากาศเย็น มันก็เลยแบบออกเยอะ แล้วก็ อ่า เราชอบคอสมอส สีชมพู สีอะไร เรา เราก็เลยแบบว่าแบบประทับใจมากอะไรอย่างเงี้ย ส่วนตัวร้านคาเฟ่เองอ่ะ ก็จะเป็นแบบโล่งๆนะ โต๊ะนั่งเยอะ แล้วก็เป็นแบบว่ามีทั้ง อ่า พวกแบบอาหารกินเล่นอ่ะ แล้วก็ขนมที่สารพัดเมลอนอ่ะ อันนี้นะ ตัว soft cream เขาอร่อยมาก คือตัวเมลอนอ่ะ มันจะมีทั้ง อ่ สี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 นี้ไม่แน่ใจอีกอีกอีกสีหนึ่งนะอาจจะเป็นแต่อันนี้เป็นอ่าเป็นมันหวาน นะ สั่งมาเลยลองทั้งสองอย่างคือจริงๆเมนูเขาเยอะนะแบบเมลอนเป็นลูกๆมีแบบคือมันหลากหลายอะแต่แบบเออเราลอง เขาบอกว่าไอ้ตัว signature ของเขาเนี่ยไอ้ตัวมันหวานเนี่ยไม่ได้มีตลอดเราก็เลยเออเอามาลองเพราะว่าเมลอนนะเขาบอกเขามีตลอด ก็จะเป็นแบบอ่ามันหวาน soft cream แล้วก็เป็นมัสเมลโล่แล้วก็เป็นช็อกโกแลตนะ แล้วก็อ่าเราสั่งเป็นพวกอะไรนะเมลอนปั่นคือเราไปที่เนี่ยหลายรอบเราไม่แน่ใจว่าอีกรอบนึงเราถ่ายรูปหรือเปล่าแต่ว่าเอามาเอารูปมารวมกัน ก็เลยแบบเออไอ คราวเนี้ยรู้สึกอันเนี้ยจะเป็นคราวแรกที่เราไปเพราะว่าเราสั่งมาลองทั้งสองอย่าง แล้วก็ตัวเมลอนคือ ก็เป็นเมลอนน้ำปั่นอะไรเงี้ยแต่แบบคือแบบเขาทำแบบเหมือนกับกึ่งกึ่งญี่ปุ่นอะไรพวกนี้มันน่ารักแล้วเขาก็มีแบบว่าของเหมือนของแบบของฝากขาย อ่าข้างหน้าด้วยมีข้าวมีผลิตภัณฑ์แบบออร์แกนิกอะไรพวกเนี้ยเนี่ย ดูตัวไอ้นี่เขาสิอ่าเมนูอ่ะ คือแบบรูปสวยแล้วก็แบบเออห้องน้ำก็ใหญ่นะสถานที่ก็กว้างขวางอู้เอเอตัว soft cream อันเนี้ยน่ากินที่มันเป็นถ้วยอ่ะ แล้วก็มีขนมปังมีอะไรของเขาอะหลายอย่างก็เป็นอีกที่หนึ่งถ้าอ่าผ่านอ่าที่จะเข้าไปสวนผึ้งอ่ะ ก็ก็ลองแวะดู ก็เป็นที่หนึ่งที่น่ารัก น่าแวะ